สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของ สิบหก competency สำหรับการเป็นผู้นำที่องค์กรขาดเราไม่ได้นะครับ โดยอ้างอิงจากในนิตยสาร Harvard Business Review นะครับ เอ่อสองตอนที่ผ่านมาเราคุยกันไป สิบ competency เรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านไหนอยากว่าอยากทราบว่ามันคืออะไรก็ลองกลับไปลองฟังดูนะฮะใน สิบ ตัวแรก วันนี้เราจะมาต่อนะฮะในอีก หก ตัวที่เหลือนะครับ ก็จะรวมเป็น สิบหก ตัวพอดีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะ เน้นในแง่ของการบริหารในแง่ soft skill มากขึ้นละ ก็คือบริหารจัดการคนนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะฮะมันวันนี้ตัวที่ สิบเอ็ด เนี่ยเขาพูดถึง leadership competency ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งในยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือ build relationships นะฮะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น คนที่เป็น leader ฮะตัว relationship building เนี่ยหรือว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่จะเป็น leader คือคนที่เป็น leader เขาทำงานคนเดียวไม่ได้อยู่ละอันนั้นจะไม่ใช่ leader ละเขาจะเป็นพวก expertise หรือว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ specialist อันนั้นเขาสามารถจะทำงานหน้างานเนี่ยด้วยตัวเขาเองได้ แต่ถ้าใครอยากเติบใหญ่ไปเป็น leader นำคนอื่นนำทีมนะนำหน่วยงานรวมกระทั่งนำองค์กรเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่สามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้อยู่ตลอดเวลานะจะสังเกตว่าผู้ที่เป็น leader เนี่ยจะเข้ากับคนอื่นได้ รู้จักที่จะเข้าสังคม รู้จักที่จะมีมารยาทในการพูดคุยต่างๆทำให้คนอื่นที่เขาคุยด้วยเนี่ยรู้สึกถึงความเรียกว่ามีอัธยาศัยไมตรีที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติที่สำคัญมากอันหนึ่งในยุคนี้นะครับ ฉะนั้นเรื่องของพฤติกรรม เช่น การให้เกียรติผู้อื่นนะฮะ การฟังผู้อื่น รู้จักที่จะเข้า เอ่อเรียกว่าสร้างความสำคัญให้กับคนอื่นเนี่ยเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น soft skill หรือว่าเป็นพฤติกรรมที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่จะเป็น leader นะก็คือ build relationships นะครับ ตัวถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือ develop others นะฮะ คือ leader ในยุคนี้คงจะจบที่ตัวเองไม่ได้ คนที่เป็น leader จะต้องมี competency ตัวที่สำคัญก็คือต้องสามารถพัฒนาคนอื่นให้เป็น leader นะฮะขึ้นมาแทนตัวเองได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือจะต้องรู้จักที่จะมองคนให้ออกนะฮะว่าคนคนนี้มีความสามารถด้านไหน นะรู้ว่าอะไรคือจุดแข็งอะไรคือจุดอ่อนของคนคนนี้ ดังนั้นคนที่เป็น leader เนี่ยเขาจะต้องมีมุมมองทางด้านการบริหารจัดการคนที่ค่อนข้างจะครบถ้วน คือไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ดันลูกน้องตัวเองขึ้นมาด้วยอาศัยที่เรียกว่าตัวเองเป็นคนเบอร์หนึ่งนะฮะสามารถที่จะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง โดยที่คนอื่นอาจจะไม่กล้าที่จะทักท้วงเนี่ยตรงนี้เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบในการที่จะดันคนอื่นให้เติบใหญ่ขึ้นมาเป็น leader ดังนั้นคนที่เป็น leader จริงๆในองค์กรเนี่ยจะต้องมี mindset หรือมุมมองนะครับที่เกี่ยวกับการพัฒนาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้คนอื่นเก่งขึ้นเก่งขึ้น คือ leader ในยุคนี้จะไม่ใช่เป็นประเภทแบบข้าเก่งคนเดียวหรือว่าฉันคือสุดยอดในองค์กรแล้วเนี่ยนะคนคนเดียวนี่แหละที่จะนำพาองค์กรทั้งหมดไปสู่อนาคตได้ leader ปัจจุบันนี่ต้องอาศัยคนอื่นเยอะทีเดียวนะต้องอาศัยคนเก่งๆรอบข้าง ดังนั้นถ้าตัวเขาเองเริ่มเติบใหญ่ขึ้นไปอายุมากขึ้น เขาคงต้องมองด้วยเหมือนกันนะครับว่าเขาจะมีแนวทางในการที่จะพัฒนาคนอื่น ให้เติบโตขึ้นมาเป็น leader ในอนาคตได้อย่างไร ดังนั้นคนกลุ่มนี้เขามักจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้โอกาส นะให้โอกาสผู้ใต้บังคับบัญชา มองจุดแข็งจุดอ่อนนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการพัฒนาจุดอ่อน หรือว่าส่งเสริมจุดแข็งของลูกน้องตัวเอง ให้เขาฉายแสงออกมาได้เต็มที่นะครับ เพื่อจะอันนี้คือสำคัญนะครับ เป็นตัวที่จะทำให้คนอื่นในองค์กรเนี่ยมองเห็นความสามารถของลูกน้องเขาด้วย หลังจากนั้นเขาจะได้มีเหตุผลอ้างอิงได้อย่างชัดเจนว่าเนี่ยนี่คือ ผู้สืบทอดตำแหน่งนะ นี่คือคนที่เขาพัฒนาขึ้นมานะ อันนี้คือเป็นตัวสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ develop other นะฮะ นี่ก็คือตัวที่ สิบสอง นะครับ ตัวที่ตัวที่ สิบสามนะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ build relationship แต่ว่าในมุมของ build relationship ในตัวที่ สิบเอ็ด ที่ผมพูดถึงในในตัวที่แล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการที่ตัว leader เองไม่ได้อยู่กับที่ด้วย เขาก็ต้องออกไปสร้างความสัมพันธ์ คือทำงานคนเดียวไม่ได้ leader ในยุคนี้จะต้องมี network จะต้องไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนนะฮะ หรือว่ากับองค์กรอื่นๆ เพราะว่าบางครั้งธุรกิจนะครับ เราอาจจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกัน องค์กรนู้นเก่งเรื่องนี้นะฮะ องค์กรนั้นเก่งเรื่องนั้น แล้วเราเองเราเก่งเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้น สามสี่ องค์กรนี้เราจะมาประสานพลังกันได้อย่างไร อันนี้คือเรื่องของ build relationship ที่คุยกันไปนะครับ แล้วก็ตัวถัดมา develop others นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวที่ สิบสามเนี่ยนะฮะ ก็คือ collaborate and foster teamwork ก็คือ leader ที่ดีจะต้อง มีพฤติกรรมในการเสริมสร้างทีมงานที่ดีด้วย ในการเสริมสร้างทีมงานที่ดีนี่อันนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างยากในมุมมองของคนที่เป็น leader นะครับ เพราะว่า หลายครั้งเนี่ย leader อยู่ top top หน่อยก็คืออยู่สูงอะ่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มฝ่ายงานต่างๆที่แยกกันเป็นทีมๆไป ซึ่งเวลาเราบอกว่าเน้นทีมเวิร์กแต่ละฝ่ายก็จะไปมุ่งเน้นทีมเวิร์กของตัวเองถูกไหมฮะ ฝ่ายขายก็จะไปเน้นทีมเวิร์กของฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาดก็ไปเน้นทีมเวิร์กของฝ่ายการตลาด โดยที่ลืมว่าจริงๆขายการตลาด Customer Service เอช อาร์ บัญชีทุกฝ่าย มันจะต้องเป็นทีมเดียวกันด้วยเช่นกัน ดังนั้นตัว Leader เองอ่ะก็คงต้องสร้างบรรยากาศที่จะทำให้ประสานสัมพันธ์ทีมงานที่อาจจะมีในมุมของงานที่ มีความขัดขัดแย้งแย้งกันด้วยธรรมชาติของงานนะครับ เช่นงานนี้จะต้องถูกตรวจสอบโดยอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งโดยหน้างานแล้วมันสร้างความขัดแย้งมากกว่าที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ leader จะต้องหาวิธีการในการที่จะทำให้ไอ้หน้างานมันขัดแย้งกันก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วขัดกันไปเพื่อให้อนาคตหรือว่าให้ความสำเร็จขององค์กรมันเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนมากกว่า อันนี้คือตัวที่ leader ต้องให้ความสำคัญนะครับ foster teamwork เวลาคนนู้นคนนี้มาบูลลี่อีกทีมหนึ่ง leader เองจะต้องเป็นคนที่วางตัวเป็นกลาง แล้วก็อาศัยเหตุและผลโดยไม่ใช้ความรู้สึก นะคือไม่เข้าไปร่วมวงนินทาไปกับเขาด้วย หรือบูลลี่ไปกับเขาด้วย ซึ่งอันนี้มันจะทำให้เรื่องของ honesty หรือ integrity ซึ่งเป็นตัวแรกสุดเลยเนี่ยนะใน สิบหก ตัวเนี้ยมัน มองถูกถูกคนอื่นมองไม่ดีไปด้วยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือตัวสำคัญมากๆนะครับ collaborate and foster teamwork นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อย สิบสาม ตัวนะครับ ตัวที่ สิบสี่ อันนี้จะเป็นเรื่องของ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ยจะเป็นเรื่องของการนำการเปลี่ยนแปลงละ นะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกันไป สาม ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ interpersonal นะครับ ก็ leader จะต้องมีความสัมพันธ์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนั่นเอง สาม ตัวสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ leading change นะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยตัว competency leadership competency นะฮะเขาเขียนว่า develop strategic perspective ก็คือคนที่เป็น leader ที่องค์กรขาดไม่ได้ จะต้องไม่มองแค่หน้างานณวันนี้ เขาจะต้องมองไปในอนาคตข้างหน้า ว่าเขาจะมีมุมมองอะไรบ้างในการที่จะใช้กลยุทธ์ หรือว่าใช้ส, สภาพแวดล้อมในยุคปัจจุบัน หรือว่าบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ให้เป็นโอกาสในเชิงกลยุทธ์ เพื่อที่จะนำพาองค์กรไปในไปในอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่เคยทำตรงนั้นมาก่อน นะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าจะต้องมีการพัฒนากลยุทธ์ต่างๆ นานาอยู่ตลอดเวลานะครับ คนที่มีพฤติกรรมด้านนี้สังเกตนะครับ คนที่คิดกลยุทธ์ได้เยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่โฟกัสในลูกค้าค่อนข้างจะเยอะ คือเขาจะเก็บรวบรวมความต้องการของลูกค้า คอมเมนต์ต่างๆของลูกค้าที่ใช้งานสินค้าหรือบริการเขาเนี่ยแล้วก็มาสร้างมุมมองมาสร้าง กลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อจะไปตอบโจทย์จุดที่มันสำคัญสำคัญที่ลูกค้าเขาพูดมา อันนี้จะเรียกว่าคือถามว่าไอ้ตัว strategic perspective เนี่ยมุมมองพวกนี้มันจะได้ใหม่ๆมาจากไหน คือบางครั้ง leader เองก็ทำงานอยู่กับตรงนั้นน่ะ ทำให้บางครั้งมุมมองมันถูกปิดเหมือนกัน ดังนั้นในการเปิด มุมมองหรือ perspective ใหม่ๆเนี่ยก็คงต้องไปดูจากลูกค้าเขานั่นแหละ นะดังนั้น leader ในยุคนี้ก็ต้องโฟกัสที่ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อจะเอาข้อมูลจากลูกค้ามา คือไม่ใช่เอะอะก็บอกว่าฉันถูกเสมอลูกค้าเนี่ยคุณไม่รู้จักที่จะใช้งานให้มันเป็นเองอย่างเงี้ยอันนี้คงไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็นอกจากใช้จากลูกค้าแล้ว Leader Strategic Perspective ยังมาจากการเรียนรู้จากที่อื่นด้วยทั้งพฤติกรรมที่ Leader ต้องมีนะครับก็คือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้จากองค์กรอื่น ๆ เรียนรู้จากคู่แข่ง รวมทั้งจาก partner ของตัวเองก็ได้นะครับ เพื่อที่จะหาตัว perspective ใหม่ๆ ในการทำงานเพื่อจะนำพาองค์กรไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือตัวที่ สิบสี่ นะครับ ตัวที่ สิบห้า ก็เขาเขาใช้คำว่า champion change ก็คือ leader จะต้องเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงอะพูดง่ายๆนะเขาจะอยู่กับที่ไม่ได้ บางคนที่ผมเคยเห็นนะฮะ อันนี้โดยส่วนตัวก็จะเห็นว่า leader บางคนนี่ยึดมั่นอย่างอย่างสูงทีเดียวนะฮะกับความสำเร็จในอดีต เวลามีลูกน้องที่หัวดีๆ มุมมองดีๆ มานำเสนออะไรแปลกๆ ใหม่ๆเนี่ย ถ้า leader ไม่มีพฤติกรรมที่เรียกว่า champion change เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นคนแรกเลย แล้วก็จะบอกว่าด้วยเหตุผลที่ผ่านมาผมเคยทำนี้มาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันทำไม่ได้หรอก มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก อันนี้เหตุผลแบบนี้ไม่ควรจะเกิดใน leader ในยุคนี้แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะโอกาสต่างๆนะครับ ความน่าจะเป็นต่างๆ มันเกิดขึ้นได้เสมอในยุคสมัยนี้นะฮะ ครั้งหนึ่งใช่เห็นด้วยว่าอาจจะทำไม่เคยทำได้หรือทำไม่สำเร็จในเมื่อสัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ในยุคนี้บางทีมันไม่ใช่นะครับ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือด้วยเทคโนโลยีบางครั้งถ้าเราไม่เปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนเราเนี่ยจะตายซะก่อน ฉะนั้น leader เองจะต้องมี mindset ที่สำคัญมากที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนะต้องยอมรับมันนะว่ายุคนี้ไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้ต้องเปลี่ยน นะนี่คือ competency ที่สำคัญที่จะ leading ให้องค์กรมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ champion change นะฮะตัวที่ สิบห้า นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ สิบหก ก็คือ connect the group to the outside world นะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่า น่าจะเหมาะสำหรับองค์กรที่อาจจะมีธุรกิจข้ามชาตินะก็คือเป็น international business เนี่ยคงต้องไปมองให้ไกลกว่าแค่เพียงในประเทศตัวเอง หรือในอีกมุมมองหนึ่งก็คือต้องมองให้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับว่าจริงๆแล้วในอีกซีกโลกหนึ่งเขาทำอะไรไปแล้วบ้าง แม้ว่าวัฒนธรรมของเขาจะแตกต่างไปจากของเราก็ตาม แต่เขาทำอะไรไป แล้วเราล่ะสามารถที่จะเอามุมมองของอีกโลกหนึ่งเลย หรืออีกประเทศหนึ่งเนี่ยมาปรับใช้กับบ้านเราได้ไหม ซึ่งจริงๆตรงนี้ต้องมองว่า แม้ว่าธุรกิจของเราอาจจะอยู่แค่ในประเทศไทยนะครับ แต่ในยุคนี้เทคโนโลยีมันมันติดตามกันได้ตลอดเวลาบางครั้งเรียลไทม์ด้วยซ้ำไปว่าขณะนี้ที่ต่างประเทศเขาทำอะไรกันบ้างเนี่ยบางครั้งเรารู้เลยนะณตอนนี้ ดังนั้นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ เทคนิคในการบริหารจัดการของใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการตรงนี้เร็วมาก การติดตามในอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่นอกเหนือจาก คู่แข่งของเราอะนะฮะอาจจะต้องมองสภาพแวดล้อมหรือว่ามองอีกกลุ่มประเทศที่มันมีอะไรแปลกๆแตกต่างออกไปเนี่ยลองเอาสิ่งเหล่านั้นมาประมวลแล้วคิดเป็นมุมมองใหม่ขึ้นมานะต่อยอดว่าเอ๊ะเราจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาดัดแปลงนะฮะมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราได้อย่างไร อันนี้ก็สำคัญนะฮะเป็นเรื่องของการ connect to the group นะ in the outside world ก็คือเรียกว่าออกไปนอกไม่ใช่นอกโลกนะฮะนี่ในที่นี้ก็คือเหมือนกับให้ออกจาก สิ่งที่เราเป็นอยู่บ้างนะออกไปมองข้างนอกบ้าง นี่คือ สิบหก ตัวหลักๆนะครับที่เราเรียกว่า leadership competency นะเดี๋ยวผมจะพยายามสรุปทั้ง สิบหก ตัวนี้ลงไปในบทความ และจะใส่เข้าไปในบล็อกเป็นข้อเขียนไว้นะครับ บล็อกผมถ้าท่านไหนติดตามอยู่นะครับ ก็คือประคัน ดอท คอม เลยนะครับ P Poland นะฮะ R A K A L dot com เข้าไปแล้วท่านจะเจอบทความมากมายนะครับ ผมก็ผมจะใช้เวลาสักวันสองวันในการสรุปทั้ง สิบหก ตัวนี้จะได้เห็นเป็นเอกสารแปะเอาไว้ในหน้าบล็อกของผมนะครับ ก็ลองไปติดตามอ่านกันได้นะฮะในลักษณะของบทความข้อเขียนนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะฮะใน สาม ตอน สิบหก ตัว ถามว่าจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ผมว่า สิบหก ตัวนี้ถ้าท่านกลับไปฟังตั้งแต่ตัวแรกแล้วลอง list ลงกระดาษโน้ตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลองดึงมาเป็น competency ขององค์กรท่านเอง ว่า leader ของเราควรจะมีตัวไหน ตัวไหนอาจจะไม่สำคัญสำหรับเราเราก็ตัดทิ้งได้ถูกไหมฮะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้มันทั้งหมด สิบหก ตัว บางครั้ง leadership competency เราอาจจะใช้ประมาณสัก ห้า ตัวนะฮะ สี่ห้า ตัวผมว่าอันนั้นนะก็ค่อนข้างจะโอเคละ ก็ลองเอาไปปรับใช้จากมุมมองของตัว Harvard Business อันนี้นะครับ เราจะได้มีพฤติกรรมหรือมี competency ของ leader ที่ค่อนข้างจะทันยุคทันสมัย แล้วก็ส่งเสริมให้องค์กรของเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตนั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ